โอ้อาบนจับไม่คงคแล้วก็ท่าเป็นไงวะไม่มีความรู้สึกไม่เป็นไรเด็กนักวุ้นเนี่ยมองไกลๆมีน้ามันเหลือไงไงล่ะไปไปเคลียร์ไปมือไปขี้เหอะไปเคลียร์มันไปขี้ไปเนาะไปขี้เหอะมึงตดเหม็นมากเมื่อกี้ตดครับไปเพื่อน มันกูนห้าไปแล้ว <c oughs> แผ่เน่าแล้วรีบไปล้างแผ่ <c oughs> แต่ในที่เราสิงแก้วยืนอยู่ตรงนี้ <c oughs> ใครจะทำ <c oughs> ตามมาเพลิดใจมันปล่อยไว้ไม่ได้สิงแก้วยังงปากเหรอ นีแน่นด e ีจังเลยเฮ้ยพวนี้ไม่น่าไว้เลยเขาไม่ได้ติดกีหูดมอนเลยนะแต่ก็ต้องจัดการเองเก่งมากจรินๆโอ้ยเลย

น้องหญิงจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมผมใชะไม่เป็นอะไรเพียร์ค้าไม่น่าขี้หรือทุกคนปลอดภัยดีนะจ๊ะเพียร์ค้าในนี่น้องหญิงไปไหนคเพื่อน้องหญิงจะบอกว่าหายไปไหนนี่จะสิ่งที่น่าขี้หรือไม่ดูแลน้องหญิงด้วให้ดี ดีแล้วจ้ะศัะตรูมันจะได้เกรงกลัวเรานะจริงเหรอพี่คะดีมะผมฉันนะ่าเกรงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอพี่คะใช่จ้ะ่จ,จ,จะปลอดภัยก็ดีแล้วฮะจริงเหรอพี่คะดังเด๋ยวพี่คะ บนบน,บนลำคนเดียวเอออุ้งบนลำคู่สิลำคู่กับใครกับแมงหัน,หนนี่ไงนี่ยลำกันหลานกูก็ได้เนี่ย <c oughs> ไปล้กูไปลำที่เดี๋ยวกูตีพิพาทให้แตามึงมึงเอาพิพาทไปเหรอเอามาดิจริงปะเนี่ยบ้านตัพิพาททำบ้านรอ,อ,อพอจตนาตแม่ตีทุ้มพี่ชายตีคล้องออพี่สาวตีฉิงน้องสาวก็ตีฉิงตอนนี้พี่สาวกับน้องสาวเป็นผัวเมียกันแล้วมาคนละอย่างกันแล้วไอ้หลานไปลำคู่กันนะมามาอ่านลงไป